ทุกคนครับผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งใน Facebook ของผมนะครับเขาตัดเชือกฟางโดยไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ใช้กรรไกรไม่ใช้มีดไม่ใช้อุปกรณ์ใดๆเลยนะครับไม่ได้ก๊อปคลิปมาให้ดูนะครับเดี๋ยวจะกลัวติดเรื่องลิขสิทธิ์นะครับนี่นะครับเชือกฟางอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับแม่ว่ามันได้ไหมแม่ ทุกคนว่ามันจะขาดไหมนะครับทุกคน แม่มาช่วยจับหน่อยได้ไหม แม่ช่วยจับหน่อยแม่ เดี๋ยวแม่ช่วยจับแต่แม่ยืนลุ้นอยู่ข้างหลังกล้องนะครับ เดี๋ยวแม่ช่วยจับด้วย เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน เดี๋ยวให้แม่มาจับเชือกให้หน่อยนะครับต้องมีคนช่วยจับนะครับ แม่จับเชือกนี้ไว้ แม่เข้ามาก็ได้ อยู่งั้น แม่เข้ามาอีกก็ได้ ถือไว้แม่ถือไว้ แม่ถือตรงนี้แม่ถือปลายไว้ นี่นะครับทุกคนดูพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้คือเราจะตัดตรงนี้นะครับเนี่ยทุกคนเราจะตัดบริเวณตรงนี้ที่ผมพับไว้นี่นะครับนี่ทุกคน เขาให้ทำอย่างนี้นะครับ เขาให้พับไปอย่างนี้นะครับในคลิปนะครับนี่ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่ทุกคนพับกลับมาอย่างนี้นะครับ นี่แม่ดึงไว้นะแม่ดึงให้ตึงๆเลย เดี๋ยวทุกคนมาดูพร้อมๆกันครับแม่ดึงให้ตึงๆนะ นี่ครับทุกคน อุ้ย ดูทุกคนโหมันขาดง่ายมากเลย โอ้ไม่น่าเชื่อแม่ เดี๋ยวรออีกครั้งรออีกครั้ง มันง่ายง่ายจริงแม่แม่จับก่อนแม่จับอีกครั้ง แม่จับเชือกไว้จับปลายไว้ นี่นะครับทุกคนดูแม่ยกปลายขึ้น พร้อมๆกันนะครับ แล้วก็พับมาอย่างนี้นะทุกคน พับมาอย่างนี้นะครับ จุดตรงนี้นะครับที่ผมจะตัดนะครับทุกคนนี่แล้วก็พับมาอย่างนี้นะครับนี่ทุกคน พับกลับมาอย่างนี้นะครับนี่ทุกคน แล้วก็ดึงครับดึงพร้อมๆกันนะครับแม่ดึงไว้ตึงๆนะดูทุกคนดูนะครับดึงมาพร้อมกัน ดึงให้ตึงๆนะครับเนี่ย แม่ดึงขึ้นตรงนี้แม่ดึงตรงนี้ นี่นะครับทุกคนดูนะครับดูมาพร้อมกัน นี่ทุกคน ไม่น่าเชื่อครับทุกคนโอ้มันง่ายจริงๆครับ คลิปนี้อยากจะบอกทุกคนว่า มันง่ายมากครับเชือกมันขาดง่ายมากครับ ไปลองทดลองกันดูนะครับ เผื่อไว้กรณีฉุกเฉินนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาก่อนแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปอื่นต่อโชคดีทุกคน